เจริญสุขเจริญพรศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย วันนี้วันพฤหัสบดีที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาตมาภาพพระครูสุตะเจติยานุรักษ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดธาตุพนม เจ้าคณะตำบลธาตุพนมเขตหนึ่ง พร้อมด้วยวัดในเขตปกครองประกอบไปด้วย วัดหัวบึงทุ่ง มีหลวงพ่อพระครูสุมนธรรมสถิต เป็นเจ้าอาวาสวัดหัวบึงทุ่งและเป็นเจ้าคณะอำเภอธาตุพนม พระครูวิราชศาสนสุนทร เจ้าอาวาสวัดราชกิจศิลาเหล็ก พระครูศรีลาจารย์ธรรมรงค์ด็อกเตอร์ เจ้าอาวาสวัดหัวดอนใหญ่ พระประหลัดมนตรีประภัสโร เจ้าอาวาสวัดเทพนิมิตรหัวดอนน้อย พระมหาไกรศักดิ์วราโพ เจ้าอาวาสวัด ดงคราม พระครูภาวนาวิชยมงคล สวนสมเด็จพุทธาจารย์ อาจอาสภมหาเถระ พระอาจารย์บรรจงถาวโร ประธานที่พักสงฆ์ป่าสุริโย รวมถึงวัดพระธาตุพนมอยู่ในเขตตำบลธาตุพนมเขตหนึ่ง พระภิกษุสามเณรคณะบุญญเขตสามัคคีวัดพระธาตุพนม ตลอดถึงศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ได้ ถวายจตุปัจจัยเป็นเจ้าภาพน้ำดื่มผ่านพระครูมา ทั้งหมดที่มาช่วยในงานเทศกาลนมัสการพระธาตุพนม สำหรับญาติโยมที่มาพักอยู่คณะบุญญเขตสามัคคีก็จะได้ดื่มน้ำกัน พระครูสั่งน้ำดื่มมา สองพัน โหล แล้วก็ไปช่วยงานสีดำในวันนี้ คืองานตั้งศพบำเพ็ญกุศลของอาจารย์สุดใจชัยศูนย์ อดีตไวยาวัจกร วัดพระธาตุพนม อดีตรองผู้อำนวยการโรงเรียน หัวบึงทุ่งนครราชสีมาสงเคราะห์สาม ท่านได้ถึงแก่กรรมได้ล่วงลับได้เสียชีวิต ก็เลยนำน้ำดื่ม ห้าสิบโหลผ้าไตรสองไตรจึงถือโอกาสบอกกล่าวให้ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมสาธุและอนุโมทนาในน้ำดื่มที่เสียสละจตุปัจจัยร่วมเป็นเจ้าภาพกันมาในวันนี้ โดยพร้อมเพรียงกัน สาธุสาธุอนุโมทามิ
พนมพนมมือถ่า
เออ
สาธุค่ะ
มาแบบ
คุณยายมา
ไปแย่งกันแบบ เออ ออกมันขับรถเลย
เอามาคุณยายเพิ่นเพิ่นอยากถ่ายรูปว่าอันนั้นนะเพิ่นพอดี
รถหน้า
ถ่ายรูปในถ่ายคนนี้จะเอิ้นเขา ถ่ายรูปว่าขวดน้ำซะก่อนดูนี่แล้วก็ยังยกลงเลยเดียว ก่อนหาไปเอิ้นเขาเนี่ยค่ะ
อ่า อ่า เออเอา เจริญพรตอนนี้ได้มาถึงบ้าน
เดี๋ยวเด้อเจ้าค่ะกล้องเอาเอากล้องครอบครัวก่อนค่ะ
งานตั้งศพบำเพ็ญกุศล ของอาจารย์สุขใจชัยศูนย์อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหัวบึงทุ่งอดีตวิยาวัจกรวัดพระธาตุพนมท่านได้เสียชีวิตได้นำน้ำดื่มมาร่วมห้าสิบโหลผ้าไตรสองไตรตอนนี้พนักงานกำลังจะขนน้ำพนักงานกำลังขนน้ำเชิญพนักงานเชิญเก็บแก้วเลย
เดี๋ยวมันไปหน่อย
เออนางโดนได้บ่
ได้พอได้อยู่
บ่ได้สวดหน่อยแล้วสวดน้อย
เดี๋ยวเอาสองชั่วโมงกันไป
เออประมาณนี้แหละ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุริมายะทักขินายะปัจฉิมายะอุตรายะเหติมายะอุปริมายะทิสายะกัปนะเอสมิงปะพะเตมหากัจจเปนะภาปิตังพุทธอุรังคทาตุงศิรสานามามิสุวรรณารชตังรัตนังปณีตังพุทธอุรังคเจติยังอหังวันทามิสัพพทาข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเทวบุตรเทวดาที่พิทักษ์รักษาเจดีย์พระธาตุพนมเจ้าเรือนสามพระองค์เจ้าราชครูหลวงกรมสมเด็จบุรพาจารย์วัดพระธาตุพนมพระภูมิเจ้าที่เจ้าแม่ธรณีที่วัดพระธาตุพนมก็ดีพระภูมิเจ้าที่เจ้าแม่ธรณีที่บ้านอาจารย์สุดใจชัยศูนย์ที่ตั้งศพบำเพ็ญกุศลอยู่นี้ก็ดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงรับรู้รับทราบวันนี้อาตมาภาพพระครูสุตเจติยานุรักษ์พระครูสง่าผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระธาตุพนมเจ้าคณะตำบลธาตุพนมเขตหนึ่งของพระภิกษุสามเณรคณะบุญญาเขตสามัคคีวัดพระธาตุพนมตลอดถึงอารามในเขตปกครองประกอบไปด้วยวัดหัวบึงทุ่งมีหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอธาตุพนมเป็นเจ้าอาวาสวัดหัวบึงทุ่งวัดราชกิจศิลาเล็กมีพระครูวิราชศาสนสุนทรเป็นเจ้าอาวาสวัดราชกิจศิลาเล็ก วัดหัวดอน พระมีพระครูศรีราจารย์ดำรงเจ้าอาวาสวัดหัวดอน พระประหลัดมนตรีประภัสโรเจ้าอาวาสวัดหัวดอนน้อยวัดเทพนิมิตหัวดอนน้อย พระมหาไกรศักดิ์วราโพเจ้าอาวาสวัดดงครามพระครูภาวนาวิชยมงคล สวนสมเด็จพุทธาจารย์พระอาจารย์บรรจงถาวโรที่พระสงฆ์ป่าสุริโยและวัดพระธาตุพนมวันนี้ได้นำน้ำดื่ม พร้อมด้วยศรัทธาสาธุชนทั้งหลายได้เสียสละจตุปัจจัยร่วมเป็นเจ้าภาพน้ำดื่มผ่านพระครูมาพระครูได้นำน้ำดื่มมาร่วมมาเป็นกุศลศพห้าสิบโหลผ้าไตรสองไตรจึงถือโอกาสบอกกล่าวให้ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับทราบและส่งดวงวิญญาณของอาจารย์สุดใจไทยศูนย์ไปสู่ภพภูมิที่ดีโดยพร้อมเพรียงกัน เถิด หันธรรมายังสังเวคาปริกิตนาปถันจาพนามาเส อิทาตถาคโตโลเกอุปันโนอรหังสัมมาสัมพุทโธ พระตถาคตเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบธัมโมจะเทสิโต อันหนึ่งพระธรรมอันพระตถาคตเจ้าทรงแสดงแล้วนิยานิโกเป็นไปเพื่อนำสัตว์ออกจากทุกข์โอปาสามิโกเป็นไปเพื่อความสงบระงับใจ ปรินิพพานิโกเป็นไปเพื่อความดับทุกข์สัมโพธคามีให้ถึงความตรัสรู้สุขตปเวทิโตพระสุคตเจ้าทรงประกาศแล้วมายันตังธัมมังสุตวาเราทั้งหลายได้ฟังแล้วซึ่งธรรมนั้นเอวังชานามาจึงรู้อย่างนี้ชาติปิทุกขาแม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ชราปิทุกขาแม้ความแก่ก็เป็นทุกข์มรณะปิทุกขังแม้ความตายก็เป็นทุกข์โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา แม้ความแห้งใจ ความพิไรรำพันความไม่สบายกายความเสียใจและคับแค้นใจก็เป็นทุกข์อภิเยหิสัมปโยโคทุกโข ความประสบพบเห็นสิ่งอันไม่เป็นที่รักก็เป็นทุกข์ปิเยหิวิปโยโคทุกโข ความพลัดพรากจากสิ่งที่รักก็เป็นทุกข์ยามปิชังนาลาปฏิตามปิทุกขังปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นสมหวังก็เป็นทุกข์สังขิเตนะปัจจุปาทานขันธาทุกขา โดยย่อการยึดขันธ์ห้าว่าเป็นเราก็เป็นทุกข์ ไสยทิทางนี้อย่างไรโรปุปาทานขันโท อุปาทานขันธ์คือรูปเวทโนปาทานขันโทอุปาทานขันธ์คือเวทนาสัญโยปาทานขันโทอุปาทานขันธ์คือสัญญาสังขารุปาทานขันโทอุปาทานขันธ์คือสังขารวิญญาณูปาทานขันโทอุปาทานขันธ์คือวิญญาณเยสังปริญญายาธรมโนโสภควาเอวังพหุลังสาวเกวิเนติพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเมื่อยังดำรงพระชนอยู่ย่อมแนะนำสาวกทั้งหลายเพื่อให้รู้ซึ่งอุปาทานขันธ์ทั้งหลายอย่างนี้เป็นอันมากเอวังภคาจะปนาสาภควโตสาวเกสวนุสาสเน ปาหุลาภวัตติก็แลการร่ำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นมีส่วนอย่างนี้เป็นไปมากในหมู่สาวกทั้งหลายว่ารูปังอนิจจังรูปไม่เที่ยงเวทนาอนิจจาเวทนาไม่เที่ยงสัญญาอนิจจาสัญญาไม่เที่ยงสังขาราอนิจจาสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงวิญญาณังอนิจจังวิญญาณไม่เที่ยงรูปังอนัตตารูปไม่ใช่ตัวตนเวทนาอนัตตาเวทนาไม่ใช่ตัวตนสัญญาอนัตตา สัญญาไม่ใช่ตัวตนสังขารานัตตาสังขารทั้งหลายไม่ใช่ตัวตนวิญญาณังอนัตตาวิญญาณไม่ใช่ตัวตนสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงสัพเพธัมมาอนัตตาติ ธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นของไม่ใช่ตัวตนดังนี้แล ภูมิมานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวะสัทธมโนสาเวสงจาตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตวติงสาเทวาสัทธมโนสาเวสงตวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมโนสาเวสงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมโนสาเวสงตุสิตานะเทวานังสัทธังสุตวานิมมานรติเทวาสัทธมโนสาเวสงนิมมานรตินะเทวานังสัทธังสุตวาปรเนมิตวสวัตติเทวาสัทธมโนสาเวสุงปรเนมิตวสวัตตินะเทวานังสัทธังสุตวาพระมกายิกาเทวาสัทธมโนสาเวสงพระมกายิกานะเทวานังสัทธังสุตวาพระมปริสัจจาเทวาสัทธมโนสาเวสุงพระมปริสัจจานะเทวานังสัทธังสุตวาพระมปรหิตาเทวาสัทธมโนสาเวสุงพระมปรหิตานะเทวานังสัทธังสุตวามหาพระมาเทวาสัทธมโนสาเวสุงมหาพระมานังเทวานังสัทธังสุตวาปริตาภาเทวาสัทธมโนสาเวสุปริตาภานังเทวานังสัทธังสุตวาอัปมานาภาเทวาสัทธมโนสาเวสุงอัปมานาภานังเทวานังสัทธังสุตวาอาภัสราเทวาสัทธมโนสาเวสุงอาภัสรานังเทวานังสัทธังสุตวาปริตสุภาเทวาสัทธมโนสาเวสุงปริตสุภานังเทวานังสัทธังสุตวาอัปมาณสุภาเทวาสัทธมโนสาเวสุงอัปมาณสุภานังเทวานังสัทธังสุตวาสุภกินหากาเทวาสัทธมโนสาเวสุงสุภกินหากานังเทวานังสัทธังสุตวาอสัญเยสัตตาเทวาสัทธมโนสาเวสุอสัญเยสัตตานาเทวานังสัทธังสุตวาเวหปลาเทวาสัทธมโนสาเวสุเวหปลานัง เทวานังสาตังสุตวาอวิหาเทวาสัตมโนสาเวสุงอวิหานังเทวานังสาตังสุตวาอัตปาเทวาสัตมโนสาเวสุงอัตปานังเทวานังสาตังสุตวาสุทัสสะเทวาสัตมโนสาเวสุงสุทัสสานังเทวานังสาตังสุตวาสุทัสสีเทวาสัตมโนสาเวสุงสุทัสสีนังเทวานังสาตังสุตวาอกนิตกาเทวาสัตมโนสาเวสุง กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมากตเมธรรมากุศลายสมิงสมัยกามาวจรังกุศลังเจตังอุปานังโหติโสภนาสสหกตาญาณสัมปโยตังโรปารมนังวาสัทธารมนังวาคันตารมนังวารสารมนังวาโพธาภารมนังวาธรรมารมนังวายังยังวาปนาราปตาสมิงสมเยภาโสโหติอเวเคโปโหติเยวาปนาตาสมิงสมเยอัญเยปิยติปติจะสโมปันนาอรูปิโนธรรมะอิเมธรรมะกุศลา ปัญจขันธาโรปขันโตเวทนาขันโตสัญญาขันโตสังขารขันโตวิญญาณขันโตกัตกตตโมโรปขันโตยังเกณจิโรปังอติตานคตปาจุปานังอาชาตังวาปเหตาวะโอลาลิกังวาสุขุมังวาเหนังวาปเนตังวายังโทเรวาสันติเกวาตเตกาจังอภิสัญโยหิตวาอภิสังกิเปตวายังโวจติโรปขันโท สังกโหอสังกโหสังกหิเตนะอสังกหิตังอสังกหิเตนะสังกหิตังสังกหิเตนะสังกหิตังอสังกหิเตนะอสังกหิตังสัมปโยโควิปโยโคสัมปโยเตนะวิปโยตังวิปโยเตนะสัมปโยตังอสังกหิตังชาปัญญาติโยขันธปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจปัญญาติอินทรียปัญญาติบุคลปัญญาติกิตาวตาบุคลานังบุคลปัญญาติสามยวิโมโตอสมยวิโมโตโกปธรรมโมอโกปธรรมโมปริหานธรรมโมอปริหานธรรมโมเจตนาภาโพอนุรักขณาภาโพปุโตชโนโคตระโพพโยภรโตอภโยภรโตอาภาคมโนอภาภาคมโนนิยโตอนิยโตปฏิปันนโกภเรติโตอรหังอรหัตตายปฏิ ปันโน โบคโลอุปลาปฏิชาจิกาตปรมาเทนาติอามันตายโยชาจิกาโทปรมาโทตโตโสโบคโลอุปลาปฏิชาจิกาตปรมาเทนาตินะเหวังวัตตาเพอาชานานิเนกหังหันติโบคโลอุปลาปฏิชาจิกาตปรมาเทนะเตนวัตเรวัตตาเปโยชาจิกาโทปรมาโทตโตโสโบคโลอุปลาปฏิชาจิกาตปรมาเทนาติมิจจา เยเกจิกุศลธรรมาสเปเตกุศลโมลาเยวาปนกุศลโมลาสเปเตธรรมากุศลาเยเกจิกุศลธรรมาสเปเตกุศลโมเลนะเอกโมลาเยวาปนกุศลโมเลนะเอกโมลาสเปเตธรรมากุศลา เอตุปัจจโยอารามณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยเนสยปัจจโยอุปเนสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัสสะชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทริยปัจจโยชานะปัจจโยมาคปัจจโยสัมปโยตปัจจโยวิปโยตปัจจโยอาทิปัจจโยนาทิปัจจโยเวคาตปัจจโยอเวคาตปัจจโย อนิจจาวัฏสังขาราโอปาทวายธรรมิโนโอปจิตวานิโรจันติเตสังโอปาสโมสุโขสัพเพสัตตามรันติจามาริสุจามาริสเลตาเทวหังมริสาเมนัตถิเมเอตาสังขโย ขอดวงวิญญาณอาจารย์สุดใจชัยศูนย์อายุเจ็ดสิบเอ็ดปี อาตมาภาพพระผู้สง่าเด้อ ได้ทราบข่าวการล่วงลับเมื่อวานนี้ก็เลยยังยากหลายอย่างทั้งปีกับช่วงสียากทั้งพุ่นกับติดขัดอยู่ก็เลยได้จังหวะ เมื่อนี้ได้ต้อนรับพี่น้อง คณะสงฆ์ญาติโยมมาจากเมืองสกลนครมาถวายเขาพิชภาพเสร็จแล้วก็ได้ได้โอกาสนำน้ำดื่มอาสิบโหลผาไตรสองไตรมารวมมาเป็นกุศลศพอาจารย์สุดใจชัยศูนย์ได้มาสวดสังเวคคาถาให้ฟังเว้าพื้นสวดภูมิมานั่งของธรรมจักรพร้อมอาจารย์สิไปมองใดก็ได้ที่พระครูสวดให้นะเป็นบุญเป็นกุศลนั่นแหละแล้วก็สวดอภิธรรม อภิธรรมมัตสังคหะนำ ว่าตอนแรกบ่ได้มามีแต่คณะสงฆ์อยู่นี่พระครูก็เลยได้โอกาสก็สวดให้นำแน่ อาจารย์ยิ้มรับบุญกุศลเด้ออาจารย์เด้อ แล้วก็ลูกหลานสุผู้สุคนได้อาราธนานิมนต์พระสงฆ์มาเป็นเนื้อนาบุญ มาเป็นพิธีธรรมในทางพุทธศาสนาแต่ละค่ำคืนได้ตั้งสมบำเพ็ญกุศลตลอดถึงอาจารย์ได้สังสมอบรมมาตั้งแต่เกิดพลจนฮอดอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีพลคุ้มแล้วล่ะ เออจงเป็นอนุนาอนุภาวินีติดตามหนุนนำส่งดวงวิญญาณอาจารย์สุใจชัยศูนย์ไปเกิดดีถึงสุขในสัมปรายภพภายภาคหน้าโน้นเถิด อ่า เศร้าใส่ตัวนี้เนาะเศร้าใส่สูตรเนาะ
เศร้าเสร็จ ค่ะ แปดทู
หันหนาวไปพูดบัด หันหนาว ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สเมชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยถามณิโชติราโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเอภวตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนอัตตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังอัฏฐาสิเมอากาสิเมยาติมิตาสขาจะเมเปตานังทักขินังทัชชาบุเพกตามนุสรังนาหิรุนังวาโสโกวายาวัญญาปริเทวนานาตังเปตานามาทายเอวังติทันติยาตโยอายัญจโคทกินาตินาสังฆมิสุปฏิทิตาติกรตังหิตายาสถานาโสปกปติโสยติธรรมโมจายังนิทัจิโตเปตานภูจาจักตาอุลาลาภลันจะปิโคนมโนปฏินังตุมเหหิปุญญังปสุตังอนัปปกันติภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติ ภาวันตุเต เจริญสุขเจริญพรศรัทธาสาธุชนทั้งหลายวันนี้วันพฤหัสบดีที่สามสิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดอาตมาภาพพระครูสุตะเจติยานุรักษ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระธาตุพนมเจ้าคณะตำบลธาตุพนมเขตหนึ่งพร้อมพระภิกษุสามเณรคณะบุญญาเขตสามัคคีและอารามในเขตปกครองตลอดถึงศรัทธาสาธุชนทั้งหลายได้ร่วม เสียสละจตุปัจจัยร่วมเป็นเจ้าภาพน้ำดื่มผ่านพระครูมาวันนี้ได้นำน้ำดื่มห้าสิบโหลและพระไตรสองไตรมาร่วมบำเพ็ญกุศลศพของอาจารย์สุดใจชัยศูนย์จึงถือโอกาสบอกกล่าวให้ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมอนุโมทนากับคณะสงฆ์ที่มีน้ำใจและก็ส่งดวงวิญญาณอาจารย์สุดใจชัยศูนย์ไปสู่ภพภูมิที่ดีโดยพร้อมเพรียงกัน เทิ ญ สาธุสาธุ สาธุอนุโมทามิ เจริญสุขเจริญพรศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย วันนี้วันพฤหัสบดีที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาตมาภาพได้มาสวดสังเวคคาถา มอบน้ำดื่มผ้าไตรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นั่งฉันน้ำอยู่พอดีอาจารย์นนท์วัตโสมา อาจารย์ อาจารย์นนท์สายถึงแสนมาพอดีมาร่วมงาน เจ้าภาพก็ต้อนรับขับสู้อย่างดี มาร่วมงานตั้งศพบำเพ็ญกุศลของอาจารย์สุดใจชัยสูรอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี ศิษย์วัดพระธาตุพนมไม่ทิ้งกันทยอยมาเรื่อยๆอยู่ ร่วมอนุโมทนาส่งดวงวิญญาณอาจารย์สุดใจชัยสูรโดยพร้อมเพรียงกัน ยังคุณมีบอกว่าจะหันสนวะ